สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแจ็คกี้นะฮะและในวันนี้นะครับเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับผมนั่นก็คือวันนี้ผมจะพาเจ้ารถคู่ใจของผมเจ้า Suzuki จี ดี นะครับหนึ่งร้อยสิบของผมเนี่ยไปขึ้นล้อหน้า ยี่สิบเอ็ด และผมเนี่ยได้ทำการไปติดต่อกับร้านนะครับร้านที่แบบว่ารับทำรถมอเตอร์ไซค์ custom อะไรอย่างเงี้ยใช้ดุมเดิมของ จี ดี เพราะว่าผมยังไม่อยากเปลี่ยนดุมอื่นซึ่งราคาก็อาจจะแรงเพราะว่ามันดุมมันใหญ่มันหาซี่ลวดยากสำหรับล้อยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวเราจะพารถไปร้านกันนะครับผมก็ต้องให้ปอนเนี่ยเราจะขับรถกันไปสองคันนายปอนอยู่นู่นมีใครคิดถึงเวฟกันบ้างหรือเปล่าอ่ะตอนนี้เวฟเมื่อวานเพิ่งทำไปทำไปก็คือพ่อผมไปซื้อท่อมานะเขาไปซื้อท่ออะไรมาก็ไม่รู้ Movic X Movic X ก็เขาไปซื้อมาแล้วก็ให้ผมใส่มันมี cat อยู่ข้างในถ้าถอด cat ก็ไม่ต่างอะไรกับท่อหนูเลยซึ่งพ่อผมเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะครับเขาก็จะใส่แนวๆนี้ผมก็เออแล้วแต่เขาอะเนาะผมก็ใส่ให้โอเคก็คันนี้ก็ขับใช้งานเรื่อยๆนะครับผมก็ทำเสร็จแล้วก็ขับใช้งานเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราเอารถไปร้านกันดีกว่า ไปก่อนเลย อันนี้ได้มา เออโอเคบิดจ้างหลายรอบแล้วว่า กี่เดือนสองสามเดือนก่อน มาคุยราคานะ
ทำรถอยู่สระบุรีน่ะ
อ๋อช่างช่างครับ โอเคเดี๋ยว เราทิ้งรถไว้สามวันนะครับครับเราต้องไปซื้ออะไรวิ่งอะไรให้เราอีกมันไม่ได้เสร็จวันนี้วันเดียวอ่าโอเคเดี๋ยวเรารอตัดไว้สามวันมารับรถเลยดีกว่า เยลู โคตรดิบ โคตรสวยยางโตมากครับอืมพอดีเลย เบรกได้เลยได้ปกตินะฮะโช้คหลังไอ้โช้คหน้าเราสวยสวย เจ๋งว่ะ ไปต่อไปทำอะไรอีกพวกเราคิดคอนเทนต์กันดีกว่ามาโอ้ตอนนี้ปัญหามาแล้วครับหนึ่งนั่นก็คือล้อมันใหญ่เกินไปแล้วทีนี้โช้คเนี่ยมันก็ยาวเกินไปอีกเช่นเคยแล้วเขาเรียกว่าไม่แข็งแรงนะครับเวลาเราโยกเนี่ยมันจะโคลงเคงเป็นอะไรที่ลำบากมากแล้วก็โช้คผมเนี่ยมันอาจจะงอแล้วเหมือนจะงอแล้วด้วยเนี่ยผมมองมองในกล้องอาจจะไม่ชัดครับแต่ว่าผมมองได้ตาเปล่าเนี่ยผมรู้เลยว่ามันมันงอแล้วงอไปนิดนึงมันก็เป็นสัญญาณเตือนที่บอกว่ามึงไม่ควรที่จะใส่มันต่อนะผมจะทำการเอามันออกจะเอาออกแล้วก็ผมจะทำการเปลี่ยนท่อด้วยนะผมซื้อท่อมาแล้วแต่ว่า ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ารถมันอยู่ร้านไงอ่าอันนี้เป็นท่อเขาเรียกว่าหางปลานะหรือศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรก็แล้วแต่พวกเขาเรียกกันนะแต่ผมเรียกว่าหางปลาเพราะมันเป็นมันเหมือนหางปลาไงเนี่ยเสียงก็จะแพร่ๆแต่ก็จะดังหน่อยนะก็นั่นแหละผมก็ไม่ได้ขับแป๊ดขับแซดอะไรเร็วขนาดนั้นอยู่แล้วก็ขับเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเราไปเอาแกนออกแล้วมาดูกันดีกว่ามันจะเป็นยังไง
Five minutes later.
โอเคตอนนี้ผมได้ทำการ รื้อ โช้คออกมาแล้ว ผมได้ทำการเอาตัวต่อสิบนิ้วออกมาแล้วด้วยเช่นกัน ครับตอนนี้มีเฮลิคอปเตอร์กำลังบินครับเฮลิคอปเตอร์โง่ๆ เอาล่ะครับท่านผู้ชม และในตอนนี้ ผมก็ได้ทำการมาอยู่บ้านกิวแล้วนะพร้อมกับรถของผม และเราก็จะมารีวิวกันแบบเต็มที่ว่าเราทำอะไรกันไปบ้างนะครับเอาล่ะอันดับแรกสิ่งแรกที่ผมทำไว้นั่นก็คือผมบอกไว้แล้วในต้นคลิปนั่นก็คือผมได้ทำการเปลี่ยนล้อหน้ากลายเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด พร้อมยางแล้วก็ยางนอกยางในอะไรของเขาก็ว่าไปขึ้นซี่ใหม่นะครับใช้ดุมเดิมและก็ผมได้ทำการเอาแกนโช้คสิบนิ้วออก เพราะว่ามีปัญหาปัญหาแรกเลยก็คือรถเนี่ยมันจะโคลงเคลงเวลาเราหมุนแล้วมันจะโคลงเคลงเบรกปุ๊บล้อมันจะสะบัดซึ่งมันเป็นผลที่แบบแย่มากนะครับถ้าขับไปแล้วมันอาจจะทำให้คุณล้มได้หรือว่าหนักสุดก็คือโช้คหักแล้วหลุดออกไปเลยแล้วก็คว่ำหรือไม่ก็ล้อหลุดออกไปนะครับแล้วคุณก็แบบไถไปกับพื้นนั่นแหละครับอันตรายอย่างที่สองนะครับนั่นก็คือผมได้ทำการเปลี่ยนท่อใหม่นะครับกลายเป็นท่อหางปลานะครับภาษาอังกฤษว่าวอีหยังนะครับผมบ่เข้าใจนะผมไม่รู้มันคืออะไรใครบอกผมด้วยแล้วกันและก็งานเล็กๆน้อยๆที่ผมทำนั่นก็คือผมเก็บสายไฟรถนะครับโดยการเก็บสายไฟรถนะครับใช้ท่อเขาเรียกว่ากระดูกงูนะครับหรือศัพท์อื่นก็แล้วแต่คนจะเรียกกันแต่ผมเรียกว่ากระดูกงูนะครับก็นี่แหละอ่าไปซื้อมาเป็นของรถยนต์นะครับมอเตอร์ไซค์ก็ใส่ได้เหมือนกันนะซื้อตามขนาดที่เราต้องการส่วนไฟเปิดไฟรถเนี่ยผมก็ได้ทำการทำปุ่มใหม่นะครับเป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับ กดได้นะเปิดให้ดูเปิดเรือนไมล์ก่อนปั๊บเรือนไมล์ติดใช่ไหมอ่าเรือนไมล์ติดแล้วไฟหน้าไม่ติดตอนนี้เราจะกดปุ่มกัน อ่าผมกดปุ่มนะ แก๊กกดหนึ่งที ไฟติดแล้ว อ่าประมาณนี้ นะครับปิดไฟเปิดไฟเอาไว้ปิดตอนเช้านะครับเปลืองแบตเปลืองอะไรอย่างนี้แต่แบตมันก็ปั่นเรื่อยๆแหละแต่ผมทำปิดเอาไว้นะครับผมไม่ชอบเปิดไฟตอนเช้าไม่รู้เป็นอะไรโอเคประมาณนี้ นะแฮนด์ผมก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นแฮนด์เดิมของ จี ดี เลยนะซื้อแฮนด์เดิม จี ดี มาใส่ เพราะว่าคิดถึงอยากกลับไปใช้แฮนด์เดิมผมเบื่อหูกระต่ายไงแต่หูกระต่ายผมก็เก็บไว้นะมีคนขอซื้อแต่ว่าผมยังยังไม่ขาย <laughs> ยังไม่ขายนะครับเพราะว่างานมันชุ่ยแล้วก็มันไม่สวยถ้าใครรับได้อยากอยากได้จริงๆผมก็ปล่อยได้นะครับไม่มีปัญหามันเป็นเหล็กทั้งอันเลยนะก็จะประมาณนี้ sissy bar ทำใหม่นะครับ sissy bar ผมได้ทำการตอนแรกมันเป็นแบบเหมือนยมทูตใช่ไหมแบบเป็นเขาๆขึ้นมาผมก็เลยเปลี่ยนเป็นอ่ะแบบกลมๆอย่างนี้แหละผมชอบดีแล้วก็เก็บ งาน sissy bar ข้างหลังก็จะเป็นเหล็กลงมาข้างๆพวกนี้ผมก็เก็บมันนะครับไฟท้ายผมก็เปลี่ยนตอนแรกมันมันเป็นไฟนี้แหละแต่ว่ามันเสียนะครับผมเลยซื้ออันใหม่มาแล้วก็มาไล่สายใหม่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ รถของผมหลายคนก็อยากให้ผมอ่ารีวิวเจ้ารถ จี ดี นะครับรถของผมว่าไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่อยากจะดูอยากจะติดตามตัวนี้นะครับสำหรับคันคันนี้นะฝากน้องเล็กไว้สักคันนะครับสำหรับ Suzuki จี ดี โอเคคลิปนี้ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วผมคงต้องลากันเท่านี้รายละเอียดอยากทำหรืออะไรให้ติดต่อมาทาง Facebook ส่วนตัวไม่ก็เพจนะครับอาจจะตอบตอบไวนะถ้าเป็นเพจผมตอบช้าหน่อยเพราะว่าเพจมันไม่ค่อยเด้งครับถ้าเป็นเฟซจะไวสุดนะครับ อ่าลิงก์เฟซอะไรเนี่ยผมก็เอาไว้ในใต้ description หมดอย่างสุดท้ายมาใครหลายๆคนอยากฟังเสียงท่อเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ครับ off run เปิดปุ๊บ สตาร์ททีเดียวไม่ต้องบิด อ่าคาบูคันนี้ถูกล้างใหม่นะผมล้างคาบูไปด้วยลืมบอกนะคาบูตอนแรกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมก็เลยไปล้างคาบูแล้วก็จูนใหม่มันก็จะติดง่ายหน่อยนะจากปกติมันอาจจะติดยากอันนี้ก็ติดง่ายขึ้น ครับเสียงก็จะประมาณนี้อาจจะรำคาญหนวกหูหน่อยแต่มันก็คือสไตล์ของมันนะผมก็ไม่ได้ขับแรงอยู่แล้วผมขับแค่สี่สิบห้าสิบแถวบ้านนี่แหละนะโอเค ก็รีวิวคร่าวๆประมาณเท่านี้ก็พอแล้วสำหรับการทำ จี ดี โอเค ไปดีกว่าลากันแค่นี้นะครับผมทำรถแอบซุ่มทำมานานแล้วแหละแต่ว่าผมไม่ได้ลงสักทีก็อยากจะลงแบบว่าแบบทำตุ้มเดียวให้ดูเลยว่าทำอะไรบ้างก็สำหรับคลิปนี้ ลากันเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมมากๆนะครับจะทำอะไรต่อไปสำหรับเจ้า จี ดี คอยลุ้นคอยดูกันต่อที่ผมเล็งเอาไว้ตอนนี้ผมอยากยิงเฟรมแต่ว่าราคาน่าจะแรงโอเคลากันแค่นี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับไป let's go.